กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ สบายดียามแลง สบายดีเอฟซีทุกท่านที่เคารพและฮักแพง ห้วยปลาได้เยอะๆอยู่ ทุกทุกท่าน ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง ยามแลงๆ แม่ต้าพามาตึกกบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตึกกบเฮาได้ฮอดปลา โอ้ ปลาเสาลูก เอ้ย ปลาดุกเด้นี่ บ่กล้าเอาได้ปลาดุก ย่าน ปลาขาวดอกงิ้ว โดนแต่ปลาขาวดอกงิ้วแท้นี่นะ เอาปูนาก่อน เอาเบิดพี่น้อง หมากหอยก็ไม่เหลือ หอยก็เอาเบิด หอยจูบ แม่นมางมสิได้หลายอยู่เด้
โอ้ย มีแต่ไม้
ไส
นี่แหละหลอกหลอน
อ้าว มีแต่ไม้ว่าซั่น พ่อต้า ไปตึกทางน้ำแล้วใช่ปะ เป็นพายเลยพี่น้อง มาพายเจ้าของบาด นั่น หมานเลย ตัวใหญ่อยู่เด้เนาะ หมานเลยพี่น้อง ค่ำบ่ได้ยืนคืนบ่ได้นอนดอก ป้า ใบตองมันหลายเนาะ มันมายามกลางเว็นน่ะ ต้นหลายแต่ได้ทางคันน่ะ
กบสามตัว
ได้ตัวเดียว
วานนี้ถือแต่ไม้
โอ้
มันไม่ชอบ
โอ้ ทางคัน โอ้โห นั่น ตากบ กบสามโกโตได้ตัวเดียว ถืกแต่ปลาตอง
พายมันหก บ่ได้นะ
เลาะขึ้นไปทาง
เกิดมันอย่างนี้
เจ้าของมันมาอีกไว้จักพายตัวเฮาไปตึก เลยไปเลยเนาะ เสื่อนปะตะไปเลยๆพี่น้อง พายตัวนี้มันมีอยู่ แต่ว่ามันมีไม้หลาย ฮะ
เกิบ เกิบมา
ใหญ่ไวๆเด้อ หมากแตงเด้อ ใหญ่ไวๆเด้อ ลูกค้าจองแซวๆอยู่นี่นะ มันได้กินน้ำก็สิดืบขึ้นน้ำติ สั่งให้หมากแตงใหญ่ไวๆพี่น้อง อยากขายได้หมากละใหญ่นะ ปวดอยากขายเลยเด้ แม่ต้าเลาะเบิ่งหมากแตง เป็นแนวใด พอได้อยู่บ่ สิบ่ใหญ่นำบ่ เผื่อมื้ออื่น ต้องใหญ่แน่ เด้ ส่ำนี้มื้ออื่นก็เก็บได้ ความดกมันบ่ต้องห่วง ต้องใหญ่ไวๆได้ ให้มันทันลูกค้าได้นี่ หมากน่ะบ่เห็น มาเก็บแต่เว็นบ่ หมากบักใหญ่ ใหญ่ไวๆ ดูดน้ำไวๆ ดูดน้ำขึ้นกินไวๆ ให้มันใหญ่นี่ ดูดสารอาหาร ให้มันใหญ่ทันได้ขายได้เว้ย โอ้ แม่ต้าเลาะเบิ่งหมากแตง ใจฮ้อนกว่าหมากแตงแหละพี่น้องเอ้ย ลูกค้าจองเข้ามา ซุมป้าคนสวยกับเอื้อยใหญ่ใจดีเพิ่นทางไทยเนาะ เพิ่นจองเข้ามาซื้อซอยแม่ต้า นัดเพิ่นเป็นมื้อฮือ มื้ออื่นนะเก็บให้คุณป้าก่อน มื้อฮือเก็บให้อันเอื้อยเพิ่นทางกรุงเทพ เพิ่นสั่งเข้ามา ใหญ่บ่ทันพี่น้องเอ้ย โอ้ หมากแตงแฝดก็มีนะนี่ เห็นบ่ แตงแฝดติดกันหั่นเด้บ่ โอ้ นะ ออกมาแล้วเป็นสองหน่วยแล้วก็ติดกัน แม่นเฮาบ้ามื้อเก็บนะ โอ้ บ่ว่าเลยหมากแตง ส่ำสิใหญ่ เต็มสานเลย ส่ำนี้มื้ออื่นเก็บได้ โอ้ เลาะลิใบพ่อตา อื่นสิบ่ได้บ่
โอ้ยฮะใหญ่ไปนำ
หึ ผมหมน้องเก่า พ่อตาพามาน้องเก่า ไปน้องใหม่นะมีกบแต่ว่ามันหก นี่มาได้ ใช้ เนาะตัวลงไปอยู่ใส่ แล้วใส่รถ หมากับไปลุยนำโอ้ย มันมึงเนาะการ นะเด่นตาตัวน่ะ ตากบหรือตาเขียดวะ หมากับขอบพะยด นั่นน่ะ ติดแล้วติดแล้ว จักโต
ว่ามันไม่ออกใช่หรอ
เอ้า เด่นน่ะยังน่ะ เออในกลางมัน แงกแงก เห็นบ่ ออกไปสับบ่ตา แกะมือใหม่ ได้ทันใจ แหขาด ตาแหขาดได้ไปแล้ว เดี๋ยวเลยไปทางนี้ โอ้หมานะกะเจออะไรซะ เจ้าลุยลุยนำ โอ้ยหมันอีกแล้ว โอ้น้องเก่านี่หมันว่ะ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย หากระได้ไปจากโตแล้ววะ หาหกโต พุ่นตัวหนึ่งพออยู่แคมบ่ พุ่นตัวกลาง โอแม่นบ่นั่น เด่น ตากบ พอได้ครบได้กินพี่น้องเอ้ย พอได้ซื้อได้แลก หลานนอนกะพากันแล่นมาตึกกบ เป็นแนวใด สะหมอย ปลา ตึกกบได้ปลา ตึกปลาได้กบ สรุปได้ทั้งกบได้ทั้งปลา เบิ่งแน่หมาก็โอ้ย แต่แม่นสาดมึงเนาะการเนาะ เบิ่งแน่หมาน่ะ เจ้าลุยลุยนำ ตั้งบ่จักหนาวจักฮ้อนอีหลีเนาะมึง อันนั้นนะ นั่น หมานอีกแล้ว หนองเก่าพี่น้องเอ้ย พากันมาหนองเก่า ถ้าลุ้นพี่น้อง ถ้าลุ้นแม่ต้าสิได้จักโตมื้อนี้ มื้อก่อนน่ะได้หลาย มื้อก่อนน่ะจนเหลือของ มื้อนี้สิได้จักโตแหละมื้อนี้ นะ มา ไปสองหนองมา บ่มหนองเก่า หนองเก่าหมานกว่า ลงกลางมัน เบิ่งกบก่อน สิเมือล่ะ มาใส่เด้นะ ได้หลายโต ได้หนึ่ง สอง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ ได้แปดโตพี่น้องเอ้ย พอได้ป่น ปลาก็ได้ไปสี่โต กบได้แปดโต ปูนาแน่ เมือนำกันพี่น้อง โอ้ มาได้หนองเก่าบัดสิได้ ฮะ พุงแหใหม่จั่งไปอีกมื้อหน้าว่าซั่น มาทะว่า ไป เมือนำกันพี่น้อง จับกบจับเขียดเลาะเมือได้นี่ พุงแหแล้วจั่งไปใหม่ เผื่อพุงแหแล้วมันก็เดิกแล้ว ก็อยากนอนแล้ว มื้ออื่นแฮงลุกแต่เดิกอีก เก็บหมากแตงอีก มันก็สิบ่มีเวลานอนแล้ว พี่น้อง หมานคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ มื้อนี้ได้ทั้งปลา ได้ทั้งเขียด ได้ทั้งปูนา ได้ทั้งกบ หมานคือเก่า หมานคือเก่า นี่ หมานบ่ คนขี้ร้ายหากินหมานอยู่เด้อพี่น้อง สองตายายหากะมา พ่อต้ากับแม่ต้าไปตึกกบ อันนี้เขียด นอนในท้องแองแรงแองหลัง เขียดหม้อพอดีปิ้ง ในปูนา ปูนาไว้แกงใส่หน่อไม้ แกงใส่กบมื้ออื่น แม่ต้าสิแกงเอา แกงใส่หมักบวบหน่อยเอากันนะมื้ออื่นเช้าให้กินแต่เช้า ให้เกี่ยวข้าวหน้านั่นอีกได้นี่ อยากสิเก็บหมักแตงโอ้ แจ๋วยังเป็นยังเลย ลุกแต่ตี 4อีกแล้วพี่น้องมื้ออื่น เก็บหมักแตงส่งแล้วแล้วก็สิมาเกี่ยวข้าว ลาเลยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง มื้อนี้กะหมานคือเก่า เบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี